ปฏิญญาโรงเรียนสุจริต คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนวัดนันทาราม ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ดังนี้ หนึ่ง เราจะร่วมมือ ป้องกันและต่อต้าน การทุจริตทุกรูปแบบ สอง เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน สาม เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน